วันนี้ท่านรองนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ครับก็ได้
ค่ะ
มอบนโยบายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมถึงฝุ่น PM 2.5 ในภาคเหนือเนี่ยครับ
ค่ะ
รวมถึงกำชับให้ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยร่วมกันทำงานนะครับแบบเร่งรัดแล้วก็ตรงเป้าตรงพื้นที่ครับโดยหัวใจสำคัญเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าฝุ่นภาคเหนือเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ย 80% เลยก็ได้มันเกิดจากการเผาในป่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะสิ่งที่เราจะโฟกัสกันปีนี้ที่ท่านมอบนโยบายคือทำยังไงที่เราจะหยุดการเผาในป่านะครับแต่โจทย์การเผาในป่าเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะเพราะมันไม่ใช่แค่เป็นไฟป่าโดยธรรมชาติอย่างที่เราเข้าใจกัน
ค่ะ
มันคือกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยครับที่เข้าไปในป่าไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์การทำการเกษตรหรือลามเข้าไปในป่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเน้นย้ำอะฮะก็คือการที่เราจะต้องทำงานร่วมกันนะครับ ไม่ได้มองว่าไฟคือสิ่งคือผู้ร้ายจะต้องหยุดให้หมดแต่คือทำยังไงเราจะบริหารจัดการไฟแล้วก็บริหารจัดการมนุษย์ที่ใช้ไฟให้ได้นะครับนี่คือกลยุทธ์ที่ทำแล้วก็
ค่ะ อืม
ครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งครับจาก ทุกภาคส่วนนะครับที่มานะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ในประเด็นไฟที่เกิดจากคนเรามีทางออกยังไงกันบ้างคะ
ครับก็ใน มองจากสองมุมนะฮะถ้าเรามองจากมุมการป้องกันก่อน นะครับของกรมอุทยานเนี่ยครับวันนี้ในอดีตเนี่ยเราป้องกันแบบเหมือน
ค่ะ
แบบใช้เครื่องมือที่ตายตัวอย่างเช่นแนวกันไฟที่เราจะเข้าไปทำแนวกันไฟจุดที่เหมาะ นะครับโดยการไป
ค่ะ
ยิงเผาบ้างไปใช้เครื่องเป่าลมหรือไปกวาดให้มันเกิดแนวกันไฟตามธรรมชาตินะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนกลยุทธ์เลยใช้
อืม ค่ะ
คนกันไฟอะครับคือแทนที่เราจะทำแต่แนวกันไฟอย่างเดียวจะใช้คนเนี่ยครับไปเป็นจุดสกัด
อืม
คือทั้งกันคนและกันไฟเพราะว่าพอเรารู้แล้วว่าไฟมันเกิดจากมนุษย์นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่จะคุยกับมนุษย์ได้ดีที่สุดก็คือมนุษย์ด้วยกันเราก็จะให้คนในพื้นที่นะครับมาร่วมเป็นจุดสกัดแล้วก็ทำความเข้าใจรวมถึงช่วยในการดับไฟแต่ต้นนะฮะโดยการวางแผนการตั้งจุดสกัดในพื้นที่เสี่ยงที่เรามีฐานข้อมูลอยู่ว่ามันไหม้ซ้ำซาก
อืม
หรือสามารถที่จะเห็นไฟโดยเร็วเพื่อสื่อสารมาทางกองบัญชาการเพื่อไปดับโดยเร็วนะครับอันนี้ก็คือตัวแก้ปัญหาจากข้างในออกมานะครับแต่ส่วนที่มันจะไหม้จากข้างนอกเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการเกษตร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ กลยุทธ์ก็คือการทำให้วัสดุการเกษตรที่เราต้องเผาว่ามันมีราคา พอมันมีราคาหรือมีประโยชน์เนี่ยครับเราก็เชื่อว่าเขาจะไม่เผากันตั้งแต่
อืม ค่ะ
ที่ร่วมกับทางกอรมนภาคทั้งภาคเอกชนในการที่จะเก็บวัสดุการเกษตรไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับไปเป็นพลังงาน
ค่ะ
นะครับหรือเป็นการให้เครื่องมือนะครับในการที่จะทำให้มันเป็นปุ๋ยเป็นสารอาหารที่มันเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ รัฐจะรับซื้อเหรอคะ
ครับผม ครับก็เราเป็นตัวเชื่อมฮะวันนี้เราเป็นตัวเชื่อมถ้าเกิดเราจะใช้เป็นเชื้อเพลิงวันนี้เราก็เป็นตัวเชื่อมกับกฟผ.
อือฮึ ค่ะ
นะครับช่วยกันดีไซน์ในเรื่องระบบโลจิสติกว่า ต้องเก็บจากตรงไหนขนส่งตรงไหนเพื่อไปไว้ที่ไหนอะครับ
อืม
อันนี้ก็จะมีโมเดลที่มันจะมีตัวเชื่อมตรงนี้อยู่นะครับนอกจากนั้นเนี่ยในแง่ของงบประมาณเนี่ยครับที่
ค่ะ
รัฐเองก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะครับวันนี้เราก็ดึงทางภาคเอกชน
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยแทนที่จะต้องทำ CSR ทั่วไปเราก็มาเป็น CSR ในการมุ่งเป้า
อือฮึ
เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของไฟป่าซึ่งหมอกควันเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากไฟบ้านเรานะแต่ว่าถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้านล่ะคะมันมีความต่อเนื่องจากการที่นายกไปคุยที่ลาวยังไงบ้าง
ครับ ก็หนึ่งเลยเนี่ยครับปีนี้เราพัฒนาตัวระบบการคาดการณ์พยากรณ์ให้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ